ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นลูกนะลูกชื่ออะไรนะเจเจรินอ่ะไอคนกลางที่เสยทั้งวัน ถ้าคิดเป็นมุมผู้ชาย
ไม่แต่ทรงผมเขาให้มันต้องเสยหรือเปล่า
มันหวีได้ความจริงอ่ะหวีไม่ให้มันเสยแต่เขาแบบอยากเสย
ไม่เขาจีนหรือเปล่าใจเย็นเนี่ย
ใครมองว่า SEXY มั่ง
กูไม่
มีใครมองยกมือ
ไม่
ไอโดอยู่แล้วมึงยกอยู่แล้วไอ้คุยบ้าผู้หญิง
ถ้าเป็นหวานเราเนี่ย บอกให้มึง
สิ่งที่ผู้หญิงเผลอทำโดยไม่รู้ตัวแล้วผู้ชายมองว่า SEXY อันแรกเวลาผู้หญิงรวบผม
โดรถไปหน่อยโดรถไปดูหน่อย สาวนู้น สาวใหญ่ด้วย
ทำท่ารวบผม
ก็รวบ
เผลออะไรอย่างเงี้ย
ต้องเผลอด้วยนะมึงต้องคิดว่าตอนเขาเผลอแบบรวบธรรมชาติ
ป่ะมึงว่าคิด SEXY ป่ะ
ก็อยู่ที่บรรยากาศอะถ้าเราอยู่สวนแล้วร้อนๆก็แบบ ก็ ได้
ตัดก้อยอยู่ไงเนี่ย
ยกมือกัน
ใครมองว่า SEXY ยกมือ
SEXY
มึงกับแปะอยู่คนเดียว
โหตี
ทำไมอ่ะตีทำไมวะ
ไปเข้าถึงแล้ว
เขาไม่ถึงเหรอ
มันชอบรวบให้เขา
ใช่ ก็รวบผมอ่ะกูก็รวบทำไม
แสดงว่าไม่เฟติคอ
เออเฉยๆวะ
เราก็ไม่เฟติคอแต่แบบกิริยามันแบบไอ้เหี้ยมัน
อ่อนช้อยเหรอ
อันนี้สงสัยเลยแล้วผู้ชายคนอื่นอ่ะทำไมมองว่า SEXY
ผมชอบทรงผมที่เวลารวบแล้วมันแบบโดนใจมาก
อ๋อเห็นตรงนี้
เหมือนได้เห็นเปลี่ยนทรงผมเว้ยสมมติว่าผมยาวๆมาเลยสวยพอรวบแม่งก็สวยอีกมัน feel แบบว่าเฮ้ยมันสวยทุกมุมเลยวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันน่าจะเป็นตรงนั้น
ก็คิดว่าก็น่ารักดี
กูว่าผู้ชายชอบเห็นอะไรที่แบบไม่เคยเห็นของผู้หญิงอ่ะ
ใช่จุดซ่อนเลน
ซ่อนเลน
บางอยู่
ไอ้เหี้ยเผยออกมาเลย
ไม่ว่าจะแบบคอหรือ เว้านู่นนี่อะไรเงี้ย
แบบคอหอมอยู่ดีมีกลิ่นลอยออกมา
โอ้ยไปยันกินแล้ว
เอามันเป็นเรื่องของ
ใช่
รูปรสกลิ่นเสียง
ใช่
กินแชมพูอย่างเงี้ย
ถือตะกร้าเข้ามาเลยฮะ
ไม่ใช่
แต่แบงค์เคยไปอ่ะ
ไปบ่อย
เหี้ยเลยเคยไอ้สัตว์เคย
เสยผมตอนกำลังทำอะไรสักอย่างอ่ะใครมองว่า SEXY
คิดก่อน
เสยผมมาทำอะไรมึงว่าส่วนใหญ่เวลาเห็น
ข้างนี้
มึงเคยเห็นในหนังปะมันจะสโลตอนเสยผมตอนอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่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 นึกออก
กูเห็นหนุ่มๆในโฟคิงเสยกันเต็มเลย
อ่ะเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะ
เฟี้ยวดิ
SEXY ไปไหนที่อ่ะจานแหลมอ่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นลูกนะลูกชื่ออะไรนะเจเจรินอ่ะไอคนกลางที่เสยทั้งวัน ถ้าคิดเป็นมุมผู้ชาย
ไม่แต่ทรงผมเขาให้มันต้องเสยหรือเปล่า
มันหวีได้ความจริงอ่ะหวีไม่ให้มันเสยแต่เขาแบบอยากเสย
ไม่เขาจีนหรือเปล่าใจเย็นเนี่ย
ทำไมกูคิดว่ามันออกแนวเท่มากกว่าเวลาผู้หญิงมันเสยอ่ะ
มึงเลยไว้ทรงนี้อ่ะนะไอ้นก
ไม่ใช่ เวลาผู้หญิง
อ่ะ
คิดว่าแบบกินเส้นกินอะไรอยู่แล้วแบบ
ส้มตำ
แต่เพื่อนผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเพื่อนผมนี่กำลังทำอะไรอยู่ กวาดบ้านอยู่ใช่ไหม
ไม่หื่นไม่หื่นคลิปนี้ไม่หื่น ไม่แต่เสยผมท่ามันอ่อนช้อยดีมันน่ารักดี
โกหกไอ้เหี้ยถ้ามึงพูดแบบความจริงคือแบบตอนอะไรเงี้ยใช่
มันอยู่ที่คนว่ะกูว่า
อาจจะเห็น
เออถ้าเราชอบเขาแล้วเขาทำอ่ะ
อะไรก็ดี
ใช่อะไรก็ดี
ไม่ได้แต่กูรู้สึกว่าคนทั่วไปอะถ้าสมมติผู้หญิงรวบผมปุ๊บรู้สึกว่าสายตากูมันน่าดึงดูดอะ
อะไร
แรงทำไมเนี่ย กูจะอธิบายแล้ว
ต่อไปนะ
เหี้ยช็อตจัด
แกจะแรงเพื่อ
อันต่อไปใส่เสื้อยืดสีขาว
อธิบายเพิ่มอ่ะพวกมึงว่าไงวะเสื้อยืดสีขาวมันแบบคือมันบาง
อาจจะ
หรือว่ามันตัดกับผิวหรือมันอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันรัดรูปไหมหรือมันตัวใหญ่ แต่ถ้าความคิดกูกูว่า SEXY กูนึกถึงผู้หญิงที่ใส่เสื้อแบบตัวใหญ่ชุดนอนอ่ะ
ไม่ฉี่แบบนี้ไม่ฉี่
เสื้อเลย
อ๋อเสื้อ
เสื้อยืดผู้ชายตัวใหญ่ไงตอนจะนอนอย่างเงี้ยกูรู้สึกว่า
ไม่อันนั้นก็ชุดนอนชุดนอนเพื่อน
ก็เสื้อยืดไง เสื้อยืดไงเฮ้ย
ขอโทษสำหรับเราเราก็คิดว่าเฉยๆถ้าเป็นเสื้อบอลอ่ะดี
กูว่าเฉย
อันนี้ถือว่า standard ว่าข้อเนี้ยไม่ได้ damage แรงมากป่ะ
ไม่คือมันจินตนาการภาพไม่ถึงไงว่ามันคือเสื้อทรงอะไร
ต้องมีให้ดูนะ
มันบางไหมมันไม่บางหรือมันคืออะไร
สมมติถ้าพอดีตัวเสื้อขาว
พอดีตัว
เฉยๆตอนนี้เห็นกันเยอะนะเสื้อ crop อะไรอย่างเงี้ยสีขาวเฉยๆ
ใช่เฉยๆว่ะกูคิดภาพไปถึงแบบชุดนอนเงี้ยที่แบบ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวใหญ่
นิดนึงเหมือนกัน
แบบนั้นนะกูรู้สึกว่าโอเค
มึงจะมุดเข้าไปเหรอ
แต่ถ้าตัวใหญ่มึงคิดได้เลยนะแฟนเก่าชัวร์มึงเอาเสื้อใครมาใส่ แปลกนะตัวใหญ่ oversize มาก
ยืดเส้นแบบประสานมือแล้วยกขึ้นด้านบน
ไอ้เต๊ดเต๊ดเต๊ดอันนี้เต๊ดอ่ะ
กูกะแล้ว กูกะแล้วให้กูทำเนี่ยมันจะเห็นตรงนี้อ่ะ
เห็นสะดือด้วย
แล้วก็เสื้อแบบดูแบบที่นี่ด้วย
เห็นสะดือก็ชอบ
เห็นเอวบาง
SEXY ครับ
จ้องมองสะดือ
แล้วยืดออกมาแล้วสะดือไหมโดน
แบ็คโฮแล้ว
แม่มองว่าเฉยๆใช่ไหม
เฉยๆไม่รู้ทำทำไมมึงเคยไปกินไปเดทกับสาวดีแบบ
อ่ะไม่ตอนเขาเผลอเดี๋ยวเขาเมื่อยอ่ะมึงคิดว่าตอนเขาเมื่อยเขาเผลออ่ะ
มึงไปเดทผู้หญิงมึงเคยทำแบบการบิดเมื่อยเฮียอย่างวะ
เคย
อยู่ดีก็ทำอ่ะนะ
ไม่แบบ
อาจจะไม่ใช่เปล่า
อะไรเด้อแบบมันต้องสองมือประสานขึ้น
เฉยๆว่ะ
กูคิดว่ามันเป็นแบบเป็นรูปทรงที่แบบ
มันเป็น
มันแบบมันเป็น S อะไรอย่างเงี้ยมันแบบจะเห็น shape ผู้หญิงมากขึ้น
อ่ะกู SEXY ด้วย
มันจะบิดปุ๊บสบตาปุ๊บจบ
จบจบคืออะไร
จบเลย
คืออะไร
สวย
นั่นแหละกูว่าสุดท้ายนี้มันขึ้นอยู่ว่าเราชอบคนนั้นไหม
อ่ะไม่ถ้าวัดจากคนที่มึงเจอแล้วมึงแบบ
ชอบเขา
ชอบไปเรื่อยอ่ะที่มึงชอบอ่ะ
ตรงท้ายตรงท้ายตรงท้าย
ไอ้เหี้ยเห็นคนนี้ก็สวยเห็นคนนี้น่ารักอ่ะ
ถ้าคนนั้น
นั่งไขว่ห้าง
ไขว่ห้างแบบขาหย่อนลงไปนะ
นั่งไขว่ห้างแบบอาแปะมั้ง
ใส่กระโปรงใส่กระโปรงใช่ไหม
ไขว่ห้างโซฟาอย่างเงี้ย
ใครชอบมั่งใครชอบมั่งมี3คน
อันนี้คือ SEXY ใช่ป่ะไม่ได้บอกว่าชอบถูกป่ะ
SEXY
SEXY กูว่า SEXY
มึงดูตลอดอยู่แล้วเหมือนมึงไม่ยอมยกกันจีไอ้เหี้ย
จำได้เลยใครนั่งไขว่ห้างปุ๊บมันสูงไงมันก็แบบมือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นแอปนี้ป่าวะ เพราะว่ามันเป็นท่าที่ผู้หญิงเขานั่ง safe safe ท่า basic มันคือท่า basic ของเพศด้วยผู้ชายก็นั่ง
ไม่มัน safe บอกว่าวะมึงไม่เรียนมองเทพมึงไม่เคยไปหรอโรงอาหารอ่ะ
มองเทพ
ไอ้เหี้ย
ตัดไปนะมันโกงเกิน
ไอ้เหี้ยมันโกงจริงนั่นน่ะ
เอาแล้วปกติเวลาไปเจอผู้หญิงถ้าเขาไม่นั่งไขว่ห้างเขานั่งท่าอะไร
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆก็น่ารักแต่หมายถึงว่าท่าแบบเนี้ยเรามองว่ามัน SEXY ไหมสำหรับกูก็
shape มันไง shape มัน
จะบิดนิดนึงอะไรเงี้ย
มองว่าไอ้พวกไขว่ห้างมันคือเป็นแบบมันรอเหี้ยอะไรสักอย่าง
มึงออกไปบ้าง
ไม่ได้ไขว่ห้าง
มึงออกไปจากตรงนี้ไป
ถ้ายืนถอดรองเท้าส้นสูง
ไม่ค่อยเคยเห็นด้วยดิ
แล้วก็ feel แบบปากคาบขนมปังหรืออะไรอยู่อย่างงี้ป่าวะในหนังอะรีบๆออกจากบ้านมาทำงาน
กูไม่แล้วกัน
SEXY
SEXY SEXY อะยกมือ
เอาจริงป่ะไอ้เหี้ยเนี่ยยกทุกข้อเลย
ก็ยกขาอย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะ shape มันแบบ
มันจะเอียงตัวหน่อย
SEXY มากเลยนี่กูยกทุกอันเลยวะ
กูไม่ยกเพราะว่ากูไม่ค่อยเห็นว่ะปกติเขาใส่ผ้าใบอะไร
ไอ้เช่นน่ามีคอนเทนต์ผู้ชายนะเนี่ยตอนมึงขับรถมึงขับอย่างงี้ป่ะ
อันต่อไปเอามือจับหลอดดูดน้ำตอนกำลังดูดน้ำ
อย่างงี้
โอ้โหหลอดใหญ่อะหลอดใหญ่
หลอด
มึงประมาณนี้อะใส่มึงพูดแบบมึงวัดมาแบบพอดีพอดี
ไอ้เหี้ยนี่ในหนังแม่งก็มีว่ะถ้ามึงรีมายไปถึงหนังแม่งก็ SEXY แหละ
ใครมองว่า SEXY มั่ง
กูไม่
มีใครมองยกมือ
ไม่
ไอโดอยู่แล้วมึงยกอยู่แล้วไอ้คุยบ้าผู้หญิง
ถ้าเป็นหลอดเราเนี่ยหลอดใหญ่ บอกให้มึง
ดีเหรอวะโดดูดน้ำท่อมได้หลอดอะ แปลกๆเวลาน้ำท่อมไม่ดูด
SEXY ดูดน้ำด้อม
มันทำให้ SEXY มันก็ได้อะจะทำให้ปกติมันก็ได้อะ
ไม่ข้อนี้ไม่มีใครยกเลย
จับสองหลอดแปลกแล้วเดี๋ยวจับสองหลอด
เพราะกำลัง
แปลก
เวลาเห็นผู้หญิงเล่นกับเด็ก
กูว่าดี
กูว่าน่ารักแต่ไม่ SEXY
กูว่าไม่ SEXY กูว่าน่ารักอ่ะ
อาร์ต
กูไม่
อาร์ตบอกว่าดีใช่ป่ะ
ชอบ
ดีเลยแล้วไม่เล่นแม่งดีกว่า
ทำไมถึง SEXY วะพูดดิ
เขามีลูกเปล่า
ไอ้มือให้นอนพูดเอง
โอเค
ใช้ความคิดหน่อย
ใช่แล้วก็คือไอ้ที่เรามองเขาแล้วSEXY คนนี้แบบมีเสน่ห์อะไรเงี้ยก็ชอบ
มีเหตุผลที่ดีอยู่นี่ไหม
ไม่มี
แล้ว
ก็จะประมาณนี้
แล้วเกี่ยวกับการพาลูกออกไปข้างนอกบ่อยไหม
อ๋อ
อย่างนี้เหรอ
ไอ้หนูเดินไปตัวนู้นหน่อย
ว่าอากาศเดี๋ยวนี้เจอผู้หญิงเดินอยู่ท่านี้
แต่ผู้หญิงดูดกัญชา SEXY นะ เปลี่ยนคอนเทนต์เนี่ย
ไปไหนเนี่ย
แค่เป็นความคิดผู้ชาย6คนเท่านั้นครับคุณบอย
เวลามึงขับรถผู้หญิงขับท่าไหน
ทำไม
มึงขับรถยนต์นะ
ขับมือเดียวสิ
มึงแอคป่ะมึงแอค
อีมือทำอะไรอีมือทำอะไร
อ๋อไม่ปกติกูจะขับงี้กูเอามือเนี้ยเกาะกระจกไว้อย่างงี้
อันนี้คือจับหัวเลย
ไม่ใช่
จับพวงมาลัย
จับพวงมาลัยทำงี้